อีไซอัปเดตครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับยูโร 2020 ที่จะจัดในปีนี้ครับ 2021 ว่ามีอะไรแตกต่าง หรือว่ามีอะไรอัปเดตใหม่ๆ เดี๋ยวมาคุยกันครับ เริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะครับผมก็คือไอตัวยูโร 2020 ที่เราใช้เนี่ยทำไมมีแต่คนถามว่าทำไมชื่อถึงยังเป็นยูโร 2020 ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับผมตามจริงมันจะจัดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละ แต่เพียงว่าช่วงกลางปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างใช้คำว่าโควิดเนี่ยค่อนข้างหนักเลยทำให้มีการเลื่อนมาเตะในปี 2021 นะแต่ยังใช้ชื่อเดิมอยู่นะครับผมก็คือยูโร 2020 วันนี้เรามาดูเกี่ยวกับรายละเอียดของตัวยูโร 2020 ส่วนเรื่องทีมที่เข้ารอบหรือว่ากรุ๊ปต่างๆ ที่มีเดี๋ยวเราจะเอาไว้คุย EP หน้าละกัน ส่วน EP นี้เราจะดูใช้คำว่ารายละเอียดของการแข่งขันในครั้งนี้ แล้วก็ความแปลกใหม่ของการแข่งขันในครั้งนี้ว่ายูโร 2020 ที่กำลังจะจัดขึ้นเนี่ยมีอะไรแปลกใหม่ แล้วมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมมากขึ้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกัน เริ่มต้นอันแรกเลยไอตัวยูโร 2020 เนี่ยตามจริงตัวยูโร 2020 เนี่ยเป็นการจัดของมิเชล พาตินีนะครับผมตัวนี้จะเป็นใช้คำว่าประธานคนเก่า ทุกวันนี้ไม่ใช่พาตินีแล้วตามจริงเขาจะมีคอนเซปต์ในการจัดยูโร 2020 เนี่ยเพื่อเฉลิมฉลองในการครบรอบ 60 ปีของการจัดแข่งขันยูโรนะครับผมก็เลยมีการจัดการแข่งขันหรือว่ามีรูปแบบในการแข่งขันที่ค่อนข้าง ถามว่างงไหมงงตั้งแต่รอบคัดเลือกนะครับ เพราะว่ารอบคัดเลือกถ้าจำได้โดยปกติเราก็จะแบ่งโซนแล้วก็คัดเอาที่ 1 2 เข้าที่3 Play Off อะไรพวกนี้รอบล่าสุดเนี่ยมีการจัดอันดับจากตัว ฟุตบอลเนชั่นลีกที่ถ้าเราจำได้คือตัวเนชั่นลีกนี่โปรตุเกสเป็นเจ้าภาพเนาะแล้วก็มีการแข่งขัน แล้วก็เอาคะแนนเอาลำดับไอรายละเอียดตัวนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกที เพราะว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างซับซ้อน แต่เราจะมาดูอย่างเงี้ยครับว่า ในการจัดยูโร 2020 เนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันต่างไปจากเดิมด้วยคอนเซปต์ของการจัดแข่งขันยูโรต่างจากรอบอื่นๆยังไง ถ้ารอบอื่นๆโดยปกติการมีเจ้าภาพ อันแรกเลยคือการมีเจ้าภาพ การมีเจ้าภาพในการจัดยูโรในแต่ละครั้งเนี่ยส่วนมากเราก็จะมีเห็นเจ้าภาพเดี่ยว เจ้าภาพร่วม 2 ประเทศหรือ 3 ประเทศที่ติดกันที่แบบสามารถเดินทางหากันได้ไม่เกินแบบ 100-200 ไมล์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ในการจัด ฟุตบอลยูโรครั้งนี้คอนเซปต์ของการจัดฟุตบอลยูโรในครั้งนี้เป็นลักษณะของการจัดแบบ เหมือน World Tour ก็คือ ไปแทบจะทุกประเทศที่เกือบจะครบนะครับที่เป็นประเทศใหญ่ๆหัวเมืองใหญ่ๆในยุโรปที่อยู่ติดๆกันที่มีการเดินทางที่ค่อนข้างสะดวกอะไรพวกนี้เขาจะมีคอนเซปต์ของเขาอยู่ ซึ่งในการจัดครั้งนี้มีประเทศที่เป็นเจ้าภาพในคอนเซปต์ตอนแรกเลยนะสูงสุดถึง13ประเทศใช่ครับฟังไม่ผิด13ประเทศจริงๆครับซึ่งถามว่าเยอะไหมเยอะมากๆแต่ด้วยความที่ว่าพอ ใกล้โควิดหรือว่าด้วยสถานการณ์โควิดหรือ ด้วยเงื่อนไขนู่นเงื่อนไขนี่ไปเรื่อยๆตอนนี้สุดท้ายแล้วจะเหลือแค่11ประเทศเพราะว่าประเทศที่โดนใช้คำว่าถอนตัวไปก่อนก็มีกรุงไซปรัสของเบลเยียมอันแรกเลยเนาะอันที่2ก็คือดับลินของไอร์แลนด์เลยทำให้เหลือเจ้าภาพในการจัดยูโรครั้งนี้แค่11ประเทศนะครับ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนเมืองอย่างเช่นสเปนตอนแรกนี่สเปนที่ได้เป็นเจ้าภาพเนี่ยได้ เสนอเป็นบิลเบาแต่ตอนหลังก็ย้ายจากบิลเบามาทางเซบียาแทนนะครับผมซึ่งทั้ง11ประเทศเนี่ยมันก็จะมีการวนแข่งตั้งแต่ในรอบคัดเลือกไปเรื่อยๆจนถึงรอบน็อกเอาท์แล้วก็จะมีรอบ8ทีม4ทีม รอบรองแล้วก็รอบชิงชนะเลิศซึ่งแต่ละสนามได้วางไว้หมดแล้วนะครับว่าทีมไหนต้องอะไรเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับว่าทั้ง11เมือง11ชาติที่ได้เป็นเจ้าภาพร่วมกันในครั้งนี้เราใช้สนามไหนบ้างแล้ว ก็แต่ละสนามเป็นสนามของทีมอะไรบ้างอันแรกเลยที่ใช้คำว่าแทบจะเป็นหัวของการจัดครั้งนี้เลยก็ได้ครับก็คือลอนดอนครับใช้นิวเบมบลีย์นะครับผมแล้วก็จะมีสตาดิโอของเมืองโรมนะครับผมอิตาลีเนาะแล้วก็จะมีอารีนาของบาเยิร์นมิวนิกที่เมืองมิวนิกนะครับผม มี ของโอลิมปิกสเตเดียมของบากูด้วยแล้วก็มีเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับผมแล้วก็จะมีไอตัวปัสกาดอารีนานะครับผมตัวนี้ก็อยู่ในหนึ่งในสนามที่จัดมีของเซบียาของประเทศสเปนเนาะมีบูคาเรสต์ มีอัมสเตอร์ดัมมีกลาสโก มีโคเปนเฮเกน เนี่ยครับก็คือทั้ง11สนามที่ใช้ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับก็เป็นแค่คำว่า ก็คิดไปคิดมามันก็น่าจะสนุกดีนะเป็นลักษณะการเตะฟุตบอลเหมือน World Tour คือเงินก็น่าจะสะพัดดีแต่ถามว่าแฟนบอลสนุกด้วยไหมในการชมยูโรครั้งนี้ก็ต้องยอมรับเพราะพอมันเป็นศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปมันก็จะดึงคนยุโรปแต่สำหรับเราหรือสำหรับคนทางเอเชียหรือทางภูมิภาคอื่นที่จะไปก็ต้องใช้กำลังทรัพย์ค่อนข้างเยอะเนาะ คราวนี้เรามาดูคราวนี้ข้อที่2เรามาดูความแตกต่างของยูโรครั้งก่อนๆกับครั้งนี้ว่า ครั้งนี้มีอะไรแตกต่างเพิ่มเติมครั้งนี้เป็นการใช้ VAR ครั้งแรกในการจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยพวก VAR เนี่ยส่วนมากที่เราเห็นเราอาจจะคุ้นชินกับการใช้ของสโมสรแต่ในระดับทีมชาติเนี่ยยูโรครั้งนี้เป็นครั้งแรกและอีกประเด็นหนึ่งที่ใช้คำว่า คนดูชอบแต่นักเตะอาจจะไม่ค่อยชอบมากก็คือไอตัวประเทศที่ได้เข้ารอบสุดท้ายโดยปกติโดยส่วนมากเนี่ยประเทศที่เข้ารอบสุดท้ายของแต่ละครั้งอ่ะมันจะอยู่แค่ประมาณแค่16ทีม ในครั้งนี้ประเทศที่ได้เข้ารอบ24ทีม ถามว่าเยอะไหมเยอะมากครับเพราะว่าอย่าลืมครับจำนวนนัดมันก็จะเพิ่มขึ้นจำนวนแมตช์ที่เตะหรือแมตช์ที่แข่ง ก็จะมากขึ้นเราคนดูเราชอบอยู่ครับแต่เพียงว่าถ้าเป็นนักเตะก็จะรู้สึกว่า มันจะโหลดไปหรือเปล่าจำนวนที่เตะมันจะถี่มากไปหรือเปล่าแต่ก็อย่างที่บอกครับมันเป็นเงื่อนไข ต่อมาก็คือจำนวนผู้เล่น ด้วยความที่ว่าทั้งเรื่องสถานการณ์โควิด แล้วก็เหตุการณ์หลาย ๆ อย่าง หรือแม้กระทั่งการแข่งขันของนักเตะในลีกของแต่ละประเทศค่อนข้างเข้มข้น การจัดยูโรครั้งนี้เลยประกาศให้แต่ละชาติสามารถดึงตัวผู้เล่นได้สูงสุดถึง 26 คน เพิ่มมา 3 คน โดยปกติโควต้าที่เขาจะตัดตัวเพื่อไปแข่งรอบสุดท้ายมันจะอยู่แค่ 23 คน รอบนี้ได้ถึง 26 นะ ก็ถือว่าเอาไปช่วยครับ ไปช่วยในกรณีบางคนใช้คำว่าบาดเจ็บอยู่หรือยังมีปัญหาอยู่ แต่อาจจะคิดว่าน่าจะทันช่วงยูโรก็อาจจะติดไปด้วย นี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีครับ สามารถให้นักเตะที่เป็นซูเปอร์สตาร์ที่ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่ในระหว่างฟักฟื้นเนี่ยก็มีโอกาสติดแล้วก็ไปด้วยนะครับผม และถามว่าพอมีทั้งหมด 24 ทีม แล้วจำนวนที่น็อกเอาท์เข้ารอบเนี่ยคำนวณยังไง โดยปกติ 24 ทีมเราจะแบ่งออกกันเป็นทั้งหมด 6 สาย แต่ละสายเราจะเอาที่ 1 กับที่ 2 เข้ารอบโดยปริยายอยู่แล้ว มันจะได้ทั้งหมด 12 ทีม หลังจาก 12 ทีมตัวนี้ เราก็จะเอาที่ 3 ที่คะแนนดีที่สุดของทั้ง 6 สาย ไปรวมอีก 4 ทีมให้เป็น 16 ทีม พอครบ 16 ทีมนะครับ หลังจากนั้นคือน็อกเอาท์ล้วนๆเลย มันก็จะเป็น 16 เหลือ 8 8 เหลือ 4 4 เหลือ 2 2 แล้วก็ชิง ก็ตามนี้แหละครับ ก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อย แต่ถามว่าจำนวนแมตช์ที่เราได้ดู ก็ใช้คำว่าเป็นกำไรของผู้ชมครับ ก็จะเยอะขึ้น แล้วก็จะน่าจะสนุกขึ้น ก็นี่แหละครับ ความแตกต่างของยูโรในรอบนี้กับรอบๆที่ผ่านมา ถือนี้ในรอบนี้ในการแข่งขันยูโรรอบนี้ถือว่าจะเป็นการแข่งขันแบบพิเศษเนาะเพราะว่ามันเป็นการเฉลิมฉลองในการจัดครบ 60 ปีของยูฟ่าเขาก็เลยว่าน่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ดีๆ แบบนี้มา แล้วก็ทำให้เราน่าจะดูฟุตบอลสนุกขึ้น แมตช์ในการเตะก็จะเยอะขึ้น แต่ก็อย่างว่าครับนักเตะก็จะไม่ชอบแมตช์มันก็จะและเดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเรามาทำวิเคราะห์เจาะลึกเกี่ยวกับแต่ละกลุ่มว่าในแต่ละกลุ่มประกอบด้วยทีมอะไรบ้าง และทีมที่มีโอกาสจะผ่านเข้ารอบในแต่ละกลุ่มนั้นเป็นทีมอะไรบ้าง ถ้ายังไงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์หรือกด Subscribe ไว้ครับ ถ้ายังไงเจอกัน EP หน้าสำหรับวันนี้ยูโร 2020 21 ใช้คำว่ายูโร 2020 ที่เตะในปี 2021 แค่ชื่อก็เซอร์ไพรส์ละ เริ่มเตะวันที่ 11 มิถุนายนนี้ อีกไม่น่าถึงอาทิตย์ก็จะเริ่มฟาดแข่งกันแล้ว ถ้ายังไงดูบอลให้สนุกครับ แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้ากับ Eside Studio แมตช์อัปเดตแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกัน สวัสดีครับผม